พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่
ครับวันนี้แผนกวิชาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีมาออกโครงการล้างแอร์เฉลิมพระเกียรติ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ เราก็เปิดโอกาสให้ลงทะเบียน ทั่วประเทศนะครับ แม้แต่ท่านที่มีภารกิจลงทะเบียนแล้ว ท่านติดภารกิจเราก็มาล้างให้นะครับ บริการถึงที่ครับ ด้วยการสื่อสาร นะครับเราใช้เราใช้ระบบการสื่อสารกันนะครับ นัดหมายเวลาครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ล้างไตโจเย็นเจี๊ยบ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
อยากดู